มาแล้วครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ขบวนด่วนพิเศษนะครับ ที่ สี่สี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ วันนี้นะครับมาถึงสถานีบ้านโป่งนะครับ ล่าช้าประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ก็ถือว่าล่าช้าไม่เยอะนะครับสำหรับขบวนนี้นะครับ เป็นขบวนดีเซลรางนะครับ นั่งปรับอากาศทั้งขบวนนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบคัมมิน เอ็น ที เอ แปดห้าห้า อาร์ หนึ่ง ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ คันละ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็ถือว่าการออกตัวหรือว่าเข้าจอดนี้ทำได้ดีมากนะครับ สำหรับขบวนดีเซลรางนะครับกำลังจะลอดสะพานยกระดับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ ขบวนนี้ไม่จอดชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ตอนนี้แอดยืนถ่ายระหว่างชุมทางหนองปลาดุกกับสถานีบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ ขบวนดีเซลรางนะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ต่อคันนะครับ เพราะฉะนั้นการเบรกการหยุดหรือว่าการออกตัวทำได้ดีนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษนะครับที่ สี่สี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ